大家好สวัสดีนักเรียนป .ห้า ของคุณครูอ้ำทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนคำศัพท์เรื่องสถานที่กันอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็ทบทวนอารูปประโยคหรือว่าโครงสร้างประโยคที่เราเรียนกันไปเมื่อเมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นี่เองนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เข้าไม่ได้เข้าเรียนนะคะ ก็สามารถดูคลิปวิดีโอทำความเข้าใจของคุณครูดีได้เลยนะคะ อ่าสถานที่แรกนะคะ คือสถานที่อะไรเอ่ย เห็นเห็นไหมเห็นวัดไหมวัดอ่านว่าสื่อเมี่ยวสื่อเมี่ยวแปลว่า วัดนั่นเองนะคะสื่อเมี่ยวแปลว่า วัดนะ ต่อไปค่ะคำที่สองคือ school school ภาษาอังกฤษ อ่าภาษาจีนอ่านว่า学校学校แปลว่า โรงเรียนอ่าทุกคนน่าจะน่าจะได้แล้วเนาะเดี๋ยวคุณครูจะได้ผ่านไปแบบไวๆเลยนะคะ คุณครูรู้ว่านักเรียนทุกคนเก่งมาก วันที่เรียนกับคุณครูตอบได้กันทุกคนเลย อ่าคำที่สามคือ เจียแปลว่า บ้านนะคะ เจียแปลว่า บ้าน อ่าทุกคน อันนี้อ่านว่าอะไรนะ โรงพยาบาลอ่านว่า อีเวียน อีเวียนแปลว่า โรงพยาบาล อีเวียนโรงพยาบาลนะคะ อ่าคำสุดท้ายคืออะไรนะ ตลาด ตลาดอ่านว่าชื่อช้างชื่อช้างแปลว่า ตลาด โอเคนะ อ่า โครงสร้างประโยคนะคะ เราจะมาทบทวนโครงสร้างประโยคกัน คำแรกอ่านว่าวอวอคือตัวฉัน วอตัวฉันนะคะชี่แปลว่า ไป ชี่แปลว่า ไป เราอยากจะไปไหนล่ะ อ่า อย่างเช่นตลาด เราก็จะเอาคำว่าคำแรกเลยคือ วอ ตามด้วย ตามด้วยอะไร ตามด้วยชี่ก็คือฉัน ไป ไปไหน ไปไหน บวกคำศัพท์คำนั้นที่เราจะไปลงต่อคำว่าชี่ได้เลยนะ อย่างเช่นวอชี่ ชื่อช้างแปลว่า ตลาด โอเคนะคะวอชี่ชื่อช้างแปลว่า ฉันไป ตลาด อ่า โอเคไหมวอชี่ วอชี่แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ที่เราจะไปนะคะ ที่เราเรียนกันมาทั้งหมด ห้าคำสถานที่ห้าสถานที่นะคะ เราจะไปไหนแล้วก็เอาคำศัพท์มาเติมคำที่หลังคำว่าชี่อ่าดูตัวอย่างนะคะ อ่าจะไปไหนเอ่ย เราจะไปโรงเรียนเราจะต้องพูดคำว่า วอชี่ 学校แปลว่าฉันไปโรงเรียนโอเคนะ我去学校แปลว่าฉันไปโรงเรียนนะคะอ่าเด็กๆห้องนี้เก่งมากเลย คุณครูทบทวนนิดเดียวนักเรียนก็สามารถจำได้แล้วใช่ไหมเอ่ย อ่าต่อไปนะคะคำอ่าโครงสร้างเนาะ ตัวอย่างที่สองจะไปไหนนะ อ่าเราจะไป โรงพยาบาลไปหาหมอที่โรงพยาบาลเราจะต้องพูดคำว่า我去医院我去医院แปลว่าฉัน ไป โรงพยาบาล ฉันไป โรงพยาบาลโอเคนะคะ อ่าต่อไป อ่าต่อไปเราจะไปไหนกันนะ ไปตลาดจะไปตลาดไปซื้อกับข้าวเราจะต้องพูดคำว่า我去市场我去市场แปลว่าฉันไปตลาด อ่า我去市场ฉันไปตลาด โอเคนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ